มื้อนี้ออกมาเบิ่งเฒ่าแม่เลาขุดมัน อันนี้คือมันแก้วค่ะ มันแก้วหรือว่ามันเทศ ภาษาไทยเอิ้นมันเอิ้นมันเทศเนาะ แต่บ้านข้อยเอิ้นมันแก้ว
มันเทมันเทศมันเทศ
มันเทศบ่แม่
มันเทศ
มื้อนี้ขุดผู้เดียวเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ท่ามกลางแสงแดด
ขุดมันมาขุดมัน
ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบปีพี่น้อง ใจสู้ขนาด อันแปลงมันนี่บักกว้างหนึ่งเด้ ประมาณไร่สองไร่พุ่นมั้งเนาะแม่เนาะแม่นบ่
สองไหลสามไหลพุ่นแล้วเอาไปสูดไปพุ่น
พุ่นน่ะ เราเฮ็ดเอง
แดงกับบ่ได้เมื่อย
นี่ค่ะ บริเวณที่เพิ่นปลูกมันไว้พูน
อืม
เพิ่นขุดไปแล้วบางส่วนก็มีค่ะพุ่นอยู่ป่าอยู่ป่าบักฮุงพุ่นก็มี หลายคัก เราเป็นคนปลูกเองเลย
<laughs> ขุดเอง
ปลูกเองขุดเองพร้อม แต่ว่าหันมีหลานมาซอยอยู่ หลานมาซอยขนขึ้นไปแม่นบ่แม่
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ซอย
วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็มาซอย
นี่กำลังสิมักนี่ยายพูดผู้เดียว
อืม อันนี้คือเพิ่นขุดไว้แล้ว แม่มีคนสั่งบ่หรือว่าจั่งใด
สั่งสั่ง
มีคนสั่ง
บ่สั่งก็ให้รถเพิ่น
อ๋อ ขุดขึ้นรถ
รถ รถขึ้นรถ
ขึ้นรถตลาดแม่นบ่
ตลาด
พุ่นน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ
เช้ากะอันนี้ นี่
พุ่นน่ะ
อันนั้นที่ละ
หัวใหญ่คัก
เฮ็ดจังซี่แล้ว
บ่แม่นหัวละโลก็มีบ่แม่
เช้า มีสิบเอ็ดขีดก็มีโลกว่า
บ่ ท่ามกลางแดดบ่ายๆพี่น้อง ขุดอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวนี้ละ
<laughs> เดี๋ยวสิขุดซอย โอ้ยเดี๋ยวสิขนซอย
อืม อืม
เพิ่นก็มีหลานมาซอยอยู่ดอก เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ด
แต่ว่าแต่ว่าขุดนี่เราเป็นคนขุดผู้เดียวเรา
มันนั่ง เออผู้เดียวเลยหน่อยคุณบ่ได้ดอกซับมันที่มืด
เออ ขุดบ่ถือก็สิสับหัวมัน
โอ้ยหัวมันบ่ถือลายมันก็หัวมันขี่กันอยู่เนาะ
อืม หัวใหญ่คักเด้อนี่
พูดเบิ่งหัวสิล่ะผู้ใดก็ว่าอ่อนซ้อนแท้หัวมันยาย
พุ่นน่ะ
ยายใส่ปุ๋ยแต่ขาคืบแล้วเลย
ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวบ่แม่
เออมันมันรู้เห็นแล้วมันเหมือนมันแก้วมัน
ถ้าแม่ว่ามีแต่หัวใหญ่ๆ
เออหนึ่งหวาน
หนึ่งหวานหวานแล้วว่า
อืมหวานหวาน
ขุดหัวแถวใดล่ะยะนี่
วันนี้แล้วผุนย่างผุนผุนแม่นเบิดติบีเบิ่ง
บ่ ต้อง ต้องขุดให้แล้ว อันตามออเดอร์บ่หรือว่าแล้วแต่เฮา
บ่แล้วยายเมื่อยซ้ำไหนยายก็เศร้าแล้ว
ขุดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นบ่แม่
เออคือซ้ำไหนเอาซ้ำนั่น
อืม
มันบ่มีเดอันนี้ติล่ะ
ฮะ
เศร้าก็ไปขายผักเห็นบ่เบิดจังมา
มื้อเช้านี้เราก็เอาผักไปขายผักที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนั่น
วัน วันเออพระตลาดนัด
เออ
ตลาดนัด
กลับมาแล้วก็มาอั่น
อืม
มาเฮ็ดหยังต่อ
กลับมาแล้วก็มาพรวนดินใส่ปุ๋ยผัก
เออ
รดน้ำ
แล้วก็มาขุดมัน
เออ อืมขุดมันต่อ
ใส่ขุดฮอดแถวใดล่ะยะนี่
นี่หอดนี่ยังนี่นี่นี่ยังไปสุดผุดผุดขุดแต่หันมาน่ะคือลำลมน่ะมันสิบ่ได้สี่ถุงแล้วบ่สี่สิบโลแล้วบ้างหัวเฮายังนี่
อืม มาเบิ่งเพิ่นขุด
อืม
ต้องขุดเป็นเด้อจั่งบ่สับหัว
อืมขุดเป็นนะครับหัว
ต้องรื้อเครือมันออกก่อนบ่แม่
บ่หรือหาหมองเงามันสิเจาะลงติ เออบ่ได้เอามีคอมาถาง
อืม อ๋อ
ตะกี้ม่วนน่ะเอามีคอถางเห็นเงามันแตกตุกุจิกิอยู่
เห็นมันแตกแม่นบ่จังขุดเอา
อืมมันแตกเงามัน มันก็บ่เสมอดอกทางทีเพราะมันเป็นป่าแตงเก่า
อืม
บ่ให้ดินว่างได้
อ๋อ
เออป่าแตงแล้วก็เอามันแก้วมาลงบ่แตงเบิดเอาแก้วมาปลูกไว้ เออ
น้ำปลาบักฮุงเด้
ป่าบักฮุ่งคือกัน
โอ้ขยันคัก
บักฮุ่งมันนั่นเขามาเก็บเองให้สามบาทเงินเก้าร้อย
บ่เขา
พันหนึ่ง
เขาเก็บเอง
เออย้ายไปอุบลตรงที่ละหุ่น
อืม
บักงามหนึ่ง
ให้เขาเก็บไปโลดเฮาบ่มีแห้งเก็บ
นั่นละเขาเก็บ
อันนี้มาเจอหัวมาเจอเงาที่เพิ่นสิขุดแล้วมันสิแตกจังซี่เนาะ
อืมอืมนั่นน่ะ
อืม
น่ะ
เบิ่งแหน่ ขุดขึ้นมาแล้วเอาดินก็
โอ้สับเบิดละพุ่น
ดินก็ซุ่มดีดีตัวละแม่
อืม อืม
ซับบ่
สับ <laughs> นะสับอีหลีแล้วพุ่นเนาะ
เออพุ่นน่ะ
อืม
อืมโยนไป
นี่นี่ไป
ขนาดว่าอันเซียนแล้วก็ยังซับเนาะแม่เนาะ
บ่บ่เคยปลูกได้เขาก็ปลูกนี่
เอาเพิ่งปลูกบ่
เออเอาพันธุ์มาแต่เสิงสาง
บ่
บ่เคย
โอ้
บ่เคยเฮ็ดแล้ว
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮ็ดเทื่อแรกกะ
ยายก็เอาไม้แหลมๆเสียบจักจักถมไปเลยเออบ่ได้ขุดหยังนี่
บ่ อืม
ข้างล่างก็เป็นนี่นี่ต้อข้าวโพดกับแถวนี้บ่ต้อข้าวโพดนี่
เออตอข้าวโพดก่อน
เออยายข้าวโพดหวานกับแตงยายก็ปลูกน้ำกัน
ปลูกใส่กันเลย
เออบักแตงอยู่เอามันแก้วมาเสียบนี่
บ่
อืม ใครสิเฮ็ดได้คือยาย
เอามีอีกบ่
มีดอก มันบ่หุ่นนี่นะ
โอ้ยหัวบักใหญ่เลยแม่นั่น
อืม
นั่น
มันบ่หุ่นจีจีอยู่หุ่น
คุณน่ะ
อืม อืม
ใส่
มา
เออหัวใหญ่เลยนั่น
เออฮะ ยังอีกหุ่น
คุณน่ะ
หุ่น
อุ้ยหัวนี่แหงใหญ่ มันอายุเท่าใดแม่สามเดือนบ่
บ่ถึงดอกหาขุด
อืมเป็นหัวดีเลยเนาะ
ไผก็ว่าอู้
ขนาดดินบ้านเฮาเป็นดินเหนียว
อืม ใส่ยาหยังล่ะใส่ยาพุทโธ
<laughs> สยาพุทโธ
<laughs> ตะโมสังโฆ
พุทโธทำใจ
อืม เออว่าตัว
อืมเงาหนึ่งได้ตั้งหลายหัว
อืม
โอ้ คุณน่ะ
เนี่ยสิหนูเพิ่นก็สั่งหาโล
บ่
เออร้อยนึง
ขุดขายน้ำบ้านเฮานี่ละก่อนว่าติ
เออบัดนี้ก็พวกอันนั้น พวกหูนะเพิ่นก็สั่งสิบโล
อืม
ตามสะ ยายก็ไว้นี่แล้วมันบ่แตกมันพันหัวยายยายเห็นบ่มันขึ้น คู่อยู่นี่นี่
ใส่อีกแล้วบ่นั่น
เออหัวอันบน ขึ้นสิ
อ้าว โอ้เป็นตะขุดม่วนตัวละขนาดดินบ้านเฮาดินเหนียวมันก็ยังขุดได้อยู่เนาะแม่เนาะ
อืม นั่น
ผู้น่าอุ้ยหัวบักใหญ่เลยพุ่น
เป็นเป็นติง
โอ
อืม้ติงมัน ต้องเฮ็ดตามภาษาเนาะ เขาเฮ็ด
ขวดขวดเคลียร์ไป
อืม
หาเอาอันหาเอาเงาใดที่มันแตกขึ้นมาแม่นบ่
มันเป็นมันมันเป็นมันสามนะ
อ๋อ
เป็นยังจะมาสามป้าแตงนะ
ปลาแตง
เออ
แต่ก่อนเพิ่นปลูกแตงเพิ่นก็เอามันสามใส่เขาเอิ้นมันปลูกแซมน่ะเนาะปลูกสาม
เออ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
อืม
ตัว
สวนนี้สวนนี้เท่าแม่เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียว
ตัวเดียว
จ้างเขาไถให้บ่แม่
เออ
จ้างเขาไถให้แล้วที่นี้เวลามาปลูกแล้วก็เอาอ่ะเอาเสียมมาสับจอกจอกเฮ็ดเฮ็ดคนเดียวบ่
อืม อืม
อืมพุ่นน่ะ
คนเดียว
โอ้ยท่ามกลางแสงแดดพี่น้องเอ้ย
ไข่บ้านต่างหากเครื่องเดือน
มื้อนี้มาเก็บมันซอยเฒ่าแม่ก่อน ไหนๆได้ออกมาหาเพิ่นแล้วก็มาเก็บซอยเพิ่น พี่น้องเอ้ยแต่หัวใหญ่ๆ หัวนี่บ่แม่นเป็นโลพุ่นบ่นี่
อืม
เบิ่ง
โอ้สับอีก
โอ้ยเป็นโลเลยนี่ค่อยว่าเนี่ย น่าสิบ่ถึงโลก็เกือบ
แปดขีดเก้าขีด
แปดขีดเก้าขีดบ่
แล้วหัวก็สิบเอ็ด
เออ
โลกว่า
บางหัวก็เป็นโลเลย
อืม
ปาด ได้หลายของเราอีหลีเด้เนี่ย มีแต่หัวงามๆแล้วบ่เป็นโรคพร้อมพี่น้องบ่มีแมงบ่มีอิหยังเจาะเลย บ่น่าเชื่อว่าดินบ้านข่อยสิปลูกไอ้เป็นพืชหัวได้ เออก็น่าสิปลูกได้แล้วเพราะว่ามันสำปะหลังมันก็ปลูกได้เนาะแม่เนาะ
อืม
โอ้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เนี่ย เพิ่นก็สิมีหลานมาเอาไปซอยอยู่พี่น้อง หน้าที่เก็บ อ่าหลานนั่นล่ะเป็นคนเก็บแต่หลานน่ะเอาเอาขึ้นไปอยู่ บ่ทันได้เอามาบ่ทันได้เอารถมาเอาค่ะ ก็สิมาซอยเพิ่น โอ้ยหัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย เอาซ่อนเอาซ่อน